เดี๋ยวครับท่านผอ.ยังไม่เสร็จครับ นักกีฬาทั้งหมดกลับหลังหัน ต่อไปจะเป็นพิธีวิ่งคบเพลิงนะครับ ขณะนี้นะครับกีฬาวิ่งคบเพลิงนะครับกำลังเข้าสู่สนามนะครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ประวัติทางด้านกีฬา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศกีฬาฟุตซอลฟุตบอลและตะกร้อกีฬา FA ครับนะครับณบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม นะครับปัจจุบันเป็นนักกีฬาของโรงเรียนสุนทรวิจิตรขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาวิ่งคบเพลิงด้วยครับมาตรงนี้ลูกตรงสแตนแล้วก็วิ่งตรงไปเลยครับตรงไปเลยครับ ตรงไปเลยครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ปรบไปเรื่อยๆครับจนกว่าไฟคบเพลิงนะครับจะลุกโชติช่วงขึ้นนะครับ นะครับไฟคบเพลิงในกระถางนะครับกำลังลุกโชติช่วงขึ้นเป็นสัญลักษณ์ว่าการแข่งขันกีฬาภายในของโรงเรียนสุนทรวิจิตรนะครับสุนทรวิจิตรเกมได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ นักกีฬาทั้งหมด ตรง หันหน้ามาด้านหน้าครับ ผู้ถือธงนะครับแต่ละสีนะครับนำธงมานะครับ ด้านหน้าเลย
ครับ นักกีฬาทั้งหลาย กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้านะครับ ข้าพเจ้า เป็นนักกีฬาสมัครเล่น ขอกล่าวคำปฏิญาณตนณที่นี้ว่า ข้าพเจ้า จะเล่นกีฬา ด้วยจิตใจของนักกีฬา อย่างเต็มความสามารถ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย มีน้ำใจนักกีฬาอย่างแท้จริง ครับเรียบร้อยครับ
ครับนักกีฬาเข้าที่ครับผู้เชิญธงเข้าที่ครับ นักกีฬาทั้งหมดตรง นะครับต่อไปจะเป็นการนะครับสวนสนามเพื่อเคารพท่านประธานในพิธีขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานแขกผู้มีเกียรติทุกท่านบนเวทีอีกครั้งหนึ่งครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ นะครับคุณครูเรียนเชิญเลยนะครับ ด้านบนเวทีนะครับเรียนเชิญเลยครับ ยืนด้านหลังท่านประธานเรียนเชิญเลยครับ ดุริยางค์อะไรอยู่กับที่นะครับให้แต่คณะสีเริ่มด้วยคณะสีแสดครับ เรียนเชิญเลยนะครับ คณะสีแสดครับ นะครับตอนนี้ขบวนคณะสีแสดนะครับกำลังผ่านด้านหน้าเวทีเพื่อทำความเคารพท่านประธานนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคณะสีแสดด้วยครับ วันนี้สวยงามนะครับสวยงามเป็นระเบียบพร้อมเพรียงนะครับ ตามด้วยขบวนเชียร์ลีดเดอร์ครับ Orange Cheer ครูคณะสีแสดครับ นะครับน้องหนูอนุบาลนะครับเคารพประธานครับเคารพประธาน นะครับ ตามด้วยขบวนนักกีฬาครับ เดินออกสนามเลยครับเดินอ้อมไปแล้วเข้าประจำที่เลยนะครับเดินอ้อมเลยนะครับแล้วก็ เก็บสัมภาระเพื่อเข้าสู่เต็นท์เชียร์เลยนะครับ โอ้เข้มแข็งมากสีแสดเข้มแข็งมาก นะครับสีแสดเข้มแข็งมาก ตามด้วยนะครับคณะสีเขียวขอเสียงปรบมือต้อนรับกับคณะสีเขียวด้วยครับ อ้าวเข้มแข็งครับเข้มแข็ง วันนี้อากาศร้อนไม่เป็นไรนะครับ ทุกสีทนได้นะสโลแกนสีทนได้เขาบอก นะครับตามด้วยกระบวนดรัมเมเยอร์นะครับมาในชุดสีเขียวขาวนะครับสวยงามจริงๆครับตามด้วยกระบวนเชียร์ลีดเดอร์ แจ็คเป็นอีหยังว่าทั้งหนาสีเขียวๆม่วงๆเนี่ยคู่กับเบิงบ่ออก ขบวนอะไรเนี่ย ฮะ ลีปวง อะไรไม่เข้าใจ <laughs> นะครับตามด้วยกระบวนนะครับการละเล่นของเด็กไทยนะครับแต่งชุดไทยโบราณนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์โอ้มีผ้าขาวม้าด้วยนะครับตามด้วยกระบวนนักกีฬาครับ สีม่วงครับสีม่วงพานักกีฬากับหลังหันอ้อมไปทางโน้นครับสีม่วงครับ ไปเลยครับไปเลยครับสีม่วงครับไปเลยครับ ตามด้วยขบวนน้องหนูอนุบาลของคณะสีม่วงครับ บอกแล้วว่าให้จับมือกันไว้เขาสัตว์มันหลงแถวกันยังวะ เอาเข้มแข็งมากมีแต่คนสวยๆยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยสุดยอดเลยนะครับสุดยอดเลย นะครับ มีแต่คนสวยจำไม่ได้เลยนะครับ ขบวนน้องหนูอนุบาลนะครับ ตามด้วยคณะสีม่วงครับคณะสีม่วง ทำไมไม่อ้อมด้านหน้ามานี้ลอดไปเฮ็ดหยัง มานี่นี่ข้างหลังวงดุริยางค์นี่สีม่วง ข้างหลังวงดุริยางค์นี้ สีพักกันไปทางใดเด้พี่น้องเอ้ยมาเร็วๆ <laughs> โอ้ยมวนได้ดิปีนี้บุญบ้านเฮาเฮ็ดจังไดกับมวนคือเก่าครับพี่น้อง ตามด้วยคณะสีม่วงครับคณะสีม่วง เดินตรงขึ้นมาครับเดินตรงขึ้นมาธงสีครับเชียร์ลีดเดอร์ นะครับ แล้วก็มีป้ายพร้อมใจสู่ประชาคมอาเซียนนะครับซึ่ง ในปีหน้า 2538 นะครับวันที่ 31 ธันวาคม 2538 จะเป็น58 นะครับจะเป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ ตามด้วยคณะสีม่วงครับตามด้วยคณะสีม่วงนะครับ คณะสีม่วงน้องหนูอนุบาลนะครับน้องหนูอนุบาลมาในโอ้หลายขบวนนางฟ้าน้อยเทวดาน้อยนะครับแล้วก็ตามด้วยขบวนนักกีฬานะครับ นะครับตามด้วยขบวนนักกีฬานะครับ เอาเข้มแข็งนักกีฬาเข้มแข็งครับ ขบวนเชียร์ลีดเดอร์นะครับ เป็นขบวนสุดท้ายปีนี้การแข่งขันมีอยู่3สี นะครับตามด้วยขบวนวงโยธวาทิตนะครับออกจากสนามหลังสีม่วงเลยครับตามหลังสีม่วงเลยนะครับ นักกีฬาทุกคนนะครับเข้าประจำเต็นท์เชียร์ได้เลยนะครับ เดินเลยลูกเดินเลยครับ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับ ถึงแม้อากาศจะร้อนวันนี้สู้เต็มที่ครับ นะครับสู้เต็มที่ เดินไหมธงเดินไหมลูกเดินไหมลูก ครับ
นั่งกินกาแฟก่อน
อ้อมไปลูกตามหลังครับอ้อมไปตามหลังเลยครับ ป้ายขบวนอ้อมไปตามหลังครับอ้อมไปตามหลังธงชาติครับไปด้านหลังธงชาติครับอ้อมไปครับ ครับอ้อมไปเลยลูกอ้อมไปเลยครับ ครับผม
Threat has been detected.
นะครับ เดินออกเลยครับเดินออกไปครับเดินออกไปครับ เดินออกเลยครับ เดินตรงไปเลยครับเดินตรงไปเลยครับเดินตรงไปเลยครับ ขอบคุณท่านประธานในพิธีนะครับท่านวิทยาประเสริฐเจริญสุขนะครับรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองนครพนมพร้อมกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับวันนี้ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือในกิจกรรมของเรียนด้วยดีเสมอมานะครับ โอ้เขาเอาคนสวยไว้ที่หลังใช่ไหมเนี่ย เอายิ้มสวยๆครับ ชุดสุดท้ายนะครับเป็นชุดที่สวยที่สุดนะครับ วันนี้อากาศร้อนนะครับครับ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เพราะว่าตอนบ่ายอากาศมันจะร้อนนะครับ สงสารนักเรียนนะครับ เดี๋ยวหน้ามันจะหายสวยก่อน เหงื่อมันออก เดี๋ยวสักหน่อยน้ำตาจะไหลออกมาเป็นสีม่วงเป็นสีเขียว นะครับ ตอนนี้สีแสดนะครับพร้อมแล้วนะครับนักกีฬาสีแสดพร้อมแล้วน้องอนุบาลแต่ละสีคุณครูที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการแข่งขันแต่ละสีส่งนักกีฬาของท่านไปที่จุดสตาร์ทได้เลยครับ ครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมชมร่วมเชียร์กิจกรรมการแข่งขัน กีฬาสีภายในนะครับสุนทรวิจิตรเกมนะครับประจำปีการศึกษา 2557 นะครับเรียนเชิญด้านในเลยนะครับ บริเวณเต็นท์ได้เลยนะครับ อยู่ข้างในไม่ร้อนนะครับอยู่ข้างในเย็นสบายดี อยู่ข้างนอกอาจจะร้อนนะครับ แต่อยู่ข้างในเย็นสบายดีนะครับ น้องอนุบาลนักกีฬาของแต่ละสีครับ เชิญพบคุณครูสัญชัยเลยครับ ตอนนี้กรรมการพร้อมแล้วนะครับตอนนี้กรรมการพร้อมแล้ว คุณครูที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการแข่งขันของแต่ละสีนำนักกีฬาไปที่จุดสตาร์ทได้เลย